หากคุณคิดว่าการหาที่เรียนเป็นเรื่องยาก หลักสูตรไหนก็ยังไม่ถูกใจ โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังอาจเป็นตัวเลือกคุณได้ เพราะเรามีการพัฒนาผู้เรียนรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ทั้งด้านการเรียน กิจกรรม และกีฬา อีกทั้งเรายังมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนสู่อัตลักษณ์ ห้า ด้าน ได้แก่ รักเรียน รู้งาน รู้หน้าที่ แถมยังมีน้ำใจ และภูมิใจในสถาบัน นอกจากอัตลักษณ์ เรายังมีเอกลักษณ์ตามแบบสภาราชินี
งามอย่างไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี และมีความเป็นสากล What's up, Mister Ayas?
What's up, Oak?
How are you today?
Good, how are you?
It's good to see you.
Good to see you too, man.
Have a nice day.
You too. Cheers.
Yeah. Thanks.
Cool.
หากนึกถึงโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง หลาย ๆ คนอาจมีคำนิยามนักเรียนหรือศิษย์เก่าที่นี่ว่า ลูกพระศรี อันเป็นที่มาของพระศรีโมเดล นโยบายหัวใจสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งประกอบไปด้วย P Public Mind ส่งเสริมการแสดงออกทางด้านคุณธรรมและจริยธรรม พร้อมพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม หากคุณมีความมั่นใจ โดดเด่นและไม่เหมือนใคร R Role Model พร้อมให้นักเรียนกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ได้แสดงออกถึงศักยภาพความเป็นผู้นำของตนเอง A Academic Excellence เพราะเรากล้าการันตีคุณภาพการศึกษาที่ยอดเยี่ยมและทันสมัย ออกแบบแผนการเรียนเพื่อทุกคน มนุษย์จะก้าวไปข้างหน้าได้ ต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง แต่ที่โรงเรียนของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะเราพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันกับนักเรียนทุกคน เพราะเรามี S Smart Communication เพราะการสื่อสารคือหัวใจสำคัญของโลกยุคใหม่ เราพร้อมพัฒนาให้คุณเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมทลายทุกกำแพงภาษาตรงหน้าคุณ I Innovative Technology อุปกรณ์ที่ครบครันเพื่อรองรับทุกความต้องการที่หลากหลาย พร้อมก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานระดับสากล
ให้ความรู้แก่สมองโดยที่หัวใจปราศจากการเรียนรู้ มีค่าเท่ากับการไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
ในโลกยุคปัจจุบัน ความชื่นชอบในศาสตร์ด้านต่างๆของนักเรียนมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านความรู้ทางวิชาการและความรู้ทางภาษา
โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังจึงมีแผนการเรียนที่หลากหลาย เพื่อรองรับความต้องการของผู้เรียน และทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพในอนาคต
และทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพในอนาคต ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สสวท ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program ห้องเรียนพิเศษดนตรีนาฏศิลป์ ห้องเรียนพิเศษภาษาจีนพันธมิตร ห้องเรียนพันธมิตรส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพันธมิตร Pre-Engineering เตรียมวิศวะ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ห้องเรียนพันธมิตรคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
ซึ่งแต่ละแผนการเรียนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างไร จะมีหลักสูตรและกิจกรรมที่น่าสนใจมากน้อยขนาดไหน สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกแพลตฟอร์ม ของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ